ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่สื่อตรง ทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา นกน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนดังใจมันผูกพัน ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง นกน้อยบินมาคู่กันเคียงกัน เหมือนดังใจมันผูกพัน ถ้าหากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจและพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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 รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน
อ่า
โอเค
เอาเลย
Happy birthday
Day to you.
และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจและในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจและพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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 รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน
เล่นไลน์เหรอ
และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉัน ในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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  ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน
ลงมาแล้วลงมา
และในวันนี้
ลุงอ่าลุงตาย น้องแพร
หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน โอ้ยถึงแล้ว วันนี้เราจะพร้อมใจกัน
ไปลงไปลงไป
หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวใจ และพร้อมจะเก็บไว้ให้กัน ลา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 
ถอยหลังถอยหลังก่อนดิถอยหลัง
ลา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  ลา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  รักนี้เราเก็บไว้ให้กัน
รักไม่เจอ แต่จริง เมื่อไหรจะไปจากชีวิตกู มึงอย่าทิ้งกูนะเหรอ
และในวันนี้เราจะพร้อมใจกัน หากเราจะยิ้มเราก็ยิ้มด้วยกัน ให้เธอและฉันเป็นอย่างนี้มีแต่รักในหัวเป็นของของเธอคู่แท้ที่หากันเจอ ไม่ว่าครั้งไหน ไม่ว่าชาติไหน ฉันเป็นของของเธอถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธอ ให้เธอรักฉัน ให้เธอคู่ฉัน ตลอดไป
ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือว่าหรือเปล่าคนอีกเหงาก็โอเค
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่ วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ต้องไปขอ
วัน
statement
วันวันแรกของการเกษียณทำอะไรคะ
ไปแบงค์ครับ
โอ้ไปแบงค์ไปทำอะไรคะ
ไปขอ statement ณวันที่หนึ่งตุลา
อ๋อ
เอามายื่นบัญชี
อ๋อก็ยังวนเวียนกับการทำงานอยู่วันแรกทำอะไรคะ
ต้องยื่นบัญชี
แล้วโอ้โหวันที่เป็นฟรีอิสระที่ไม่ไม่คิดจะทำอะไรไปแบงค์อย่างเดียว
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เคลียร์ธุรการให้เสร็จก่อน
อีกสามร้อยหกสิบห้าวันผมก็ต้อง วันที่หนึ่งตุลาเหมือนกันครับผมก็ต้องไปแบงค์
ไปแบงค์เลย
แต่ปีหน้านะ
แบงค์ทำอะไร
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่ วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
แพรจะมีอะไรฝากลุงเล้งในวันจะเกษียณหรือเปล่าคะ
Happy Retirement นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตเกษียณแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันบ่อยๆนะคะ
เย้
สวัสดีครับ พี่เปรี้ยว หรือพี่เล้ง นะ เราก็รู้จักกันมาต้องสี่สิบกว่าปี ก็ได้เห็นการเจริญเติบโตของเพื่อนเห็น หลายๆอย่าง รู้จักกันมาตั้งแต่พี่เปรี้ยวเรียนสวนกุหลาบผมเรียนอำนวยศิลป์ จนถึงวันนี้พี่เปรี้ยวก็จะเกษียณอายุราชการแล้ว แล้วก็เป็นคนเดียวที่ อยู่ในตำแหน่งหลักจนเกษียณอายุ เออ จะยังไงดีนะ ก็ พี่เปรี้ยวก็เป็นเพื่อนที่ อยู่ได้ทุกที่ เพื่อนสูบบุหรี่พี่เปรี้ยวก็ยืนคุยอยู่ได้เพื่อนกินเหล้าพี่เปรี้ยวก็ไม่ดื่ม แต่ก็ไปอยู่กับเพื่อนได้เพื่อจะดึกดื่นขนาดไหนพี่เปรี้ยวก็อยู่ได้ แล้วก็ได้เห็นการ ดูแลครอบครัวของพี่เปรี้ยวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่าพี่เปรี้ยวก็ยังมีการซ่อนตังเงียไว้เล็กๆน้อยๆ จริงๆแล้วก็น่าจะบอกผมว่าหลักการซ่อนตังเมียเนี่ยไปซ่อนยังไง <laughs> ใกล้เกษียณกันแล้วปีนี้พี่เปรี้ยวเกษียณก่อน เพราะพี่เปรี้ยวไม่ได้แถมแต่ผมได้แถม หลังจากนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็ดูแลเฉพาะลูกเมีย เห็นพี่เปรี้ยวมีความสุขผมก็มีความสุข เห็นพี่เปรี้ยวมีความทุกข์เศร้าใจผมก็เศร้าใจด้วย เราอยู่กันมาตั้งแต่ เคยยืมกางเกงกันใส่แต่ตอนนี้ผมใส่ของพี่เปรี้ยว แล้วผมต้องใช้เชือกร้อย ก็อยากจะให้พี่เปรี้ยวได้ดูแลสุขภาพ ออกกำลังจะได้อยู่กันไปนานๆ จะได้เที่ยวกันจนแก่จนเฒ่า นะ พี่เปรี้ยวดูแล ภรรยาดูแลลูกได้ น่ารักมาก ก็ขอให้พี่เปรี้ยวมีความสุขนะครับเราก็เที่ยวกันต่อไป เป็นเพื่อนที่ผม รักมากคนหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ค่อยคุยกันมาก นะเพื่อนกินผมมีอยู่แล้ว มรกตฮะมรกตะ นั่นแหละ แต่เพื่อนที่ผมรักอีกคนหนึ่งก็คือพี่เปรี้ยว พี่แต้ม และครอบครัวของพวกเรานะครับ ถ้ามีเหล้าเหลือ เรียกผมไปรับได้ ผมมีความสุขนะที่ ในช่วงสุดท้ายก่อนเกษียณ เป็นระยะเวลาเกือบสักยี่สิบปีที่เราได้หวนกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันทั้งพวกเราและภรรยาของพวกเราแล้วก็เด็กๆนะครับ ยินดีกับพี่เปรี้ยว ครับบ๊ายบาย